โอ้เต้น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 ป๊าด พุดาปะโถ บ่แม่นพกใหญ่กว่าเก่าบ่นี่ พกใหญ่เลยล่ะค่ะโอ้ตายตายแล้ว ตาสะออนแฮง โอ้ พุดา <laughs> โพดโพแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอยู่ฝายค่ะฝาย น้ำล้น บรรยากาศกำลัง ฝนตกริน มาเบิ่งแม่ครูเพิ่นยกสะดุ้ง
เด็กน้อยกำลังไปโรงเรียน
ค่ะแม่น โอ้ได้หลายตัวอยู่ น้ำก็พัดแฮง นี่ได้หลายตัวอยู่ค่ะ น้ำก็แห้งขึ้นแห้งขึ้น เหอะก็หลายเพราะเหอะ บักหลายแล้วค่ะพุดาป๊าดพกบักใหญ่พุดา โทโทโท มาบาดเผลอ <laughs> หันมานำกับว่าท่าน ค่ะ มาทหารกลับมาพอดี โอ้ได้พกหนึ่งค่ะพี่น้อง พุดา เต้นดองแดงดองแดงเสย เห็นเด้ได้หลายตัวอยู่ดิ 3-4 ตัว5 ตัวอยู่ค่ะ <laughs> พุดเดเต้นดองแดงดองแดงตัวได้หน่อยก็ได้ ฝนกระตกใส่โทรศัพท์คุ้มบ่น้อนี่เนาะ พูดหามาแล้วค่ะโอ้พุดา พกอีกแล้ว แต่สะอ่อนเนาะตัวน้อยๆก็เต้นเป็นเนาะ นี่ได้แล้วค่ะพกแล้ว เหอะกันหลายคักเนี่ย <laughs> เรามาอีกแล้วป๊าดค่ะ <laughs> บักหลายเลยแหม โอ้ได้พกได้พกค่ะพี่น้อง คุณน่ะ บอกให้พกพกอีหลี นี่มึงดู ได้หลายอยู่นั่น ตัวใหม่ๆสดๆเลย โอ้ แตกสวดๆเลย ป้าโจ <laughs> มาเป็นพวกแล้วค่ะ ดิ้นเก่งเว้ย ได้พกหลายรอบแล้ว ไปถ่ายข้างหลังบ่ได้ค่ะ ไปบ่ได้ มีแต่น้ำไปบ่ได้จ้อย ได้อยู่ ได้อยู่พู้นน่ะ พอได้เก็บอยู่ค่ะ โอ้ เป็นฝูงค่ะ พูดา พูดา <laughs> อย่างหลายเลย พกบักใหญ่เลยค่ะ พู้นน่ะ โอ้ แต่สะออนแฮง พกหนึ่งเลย เรียบร้อย แบบนี้เป็นตามันอยู่ ในของก็เบิ่งบ่ได้ค่ะ พู้นน่ะ เบิ่งในหวิงเอา <laughs> ในของอยู่ในน้ำเบิ่งบ่ได้จ้อย พู้นเด้ <laughs> สวดอยู่ สวด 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 พู้นน่ะค่ะ เป็นพวกอีกแล้ว โอ้ ตาสะออนเนาะ นี่ เรียบร้อยแล้ว <laughs> สวดหน่อยๆ ได้หลายเติบอยู่ค่ะนี่ อ้าว เต้นออก ป๊าด บัดนี้ เบิ่งดูเอาล่ะ ป๊าด ค่ะพี่น้องคะ โพด <laughs> โพกแล้วแหละ ได้หลายตัวแฮง เป็นตามันคัก มาค่ะ โอ้โยเลย โอ้ โดด อีกแล้ว ป๊าด แต่ละรอบแหม หมานขนาดค่ะ โอ้ย สะออนแฮง ปลาตัวน้อยๆ ปลาขาว ปลาขาวสร้อยบ่คะแม่ครู
เขาเอิ้นปลาขาวหัวแข็ง
ปลาขาวหัวแข็งน้อยบ่
แม่นปลาขาวสร้อยหั่นล่ะ
หนูก็เอิ้นบ่เป็นคือกัน
เอิ้นบ่คือกันแต่ละหม่อง
โอ้ ได้หลายแฮง ตาสะออน พุ้นน่ะ แตกสวดๆ โอ้ย มาอีกแล้ว พี่น้องเบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ นี่ จั่งซี้แหม มันเนาะ พกตลอดเลย บรรยากาศก็ครึ้มๆ ค่ะ สิบ่แจ่มปานใด นี่ได้รอบละส่ำนี้ก็เอาตั๊ว ยายของก็ลงไปเบิ่งบ่ได้อยู่ในน้ำ <laughs> พุ้นน่ะ โดดอยู่ หลายโตอยู่นั่น เด้
โน่นโน่นแม่หลานได้ออก
<laughs> โอ้ เต้น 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 ป๊าด พุ้นน่ะ ปะโถ บ่แม่นพกใหญ่กว่าเก่าบ่นี่
พกใหญ่อยู่บ่
พกใหญ่เลยล่ะค่ะ โอ้ ตาย ตายแล้ว ตาสะออนแฮง โอ้ พุ้นน่ะ <laughs> โพดโพแล้ว พกบักใหญ่เลย <laughs> พกหน่อยหนึ่ง สวดบ่ <laughs> โอ้ย สวดอยู่ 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 ได้อยู่ค่ะ
ประมาณ 10 กว่าโต
นี่ได้อยู่ส่ำนี่ เก็บคู่บาทส่ำนี่ก็เอาแล้ว โอ้ย มาคือเก่าอยู่ จะเป็น 10 อยู่ดอก ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่
ปลาตัวใหญ่ รอบปลาใหญ่แล้ว เช้า เช้านี่ก็เริ่มปลาบ่ตัวใหญ่
โอ้ เต้น อุ้ย เต้นอีกแล้ว อุ้ย หลาคือเป็นตาม่วนแท้ อุ้ย <laughs> พุ้นน่ะ แตกสวดๆ เลยค่ะ โอ้ย <laughs> ได้ปลาหยังนอน มีปลาตัวใหญ่ปลากาบ่ค่ะ ปลากาตัวหนึ่ง ลงมา เอาโดด โดดอยู่ค่ะ โดดอยู่ เด้ได้พกอยู่ หลายตัวอยู่
ไปก็ท่านเนี่ยเขาเหมือน
น่ะ โดดอยู่ คุณเด้ ได้อยู่ค่ะ แต่บ่หนาตาปานใด คุณน่ะแตกสวดๆเลย นะคะ โอ้ บักหลายเลย โอ้ แตกพักๆเลย พุ่นน่ะ โอ้ พวกบักใหญ่ แตกสวดๆเลย
เดี๋ยวมันกระพก เดี๋ยวมันกระพกคือกันนั่นละ ถ้ามาจะหอดมันมาเดี๋ยวมันก็มาของเจ้าก็ได้
หืม ได้เสย ใกล้สิเต็มของแล้ว
ก็ว่า
บ่ โอ้โอ้ ตึกอยู่ไสค่ะปลาซิวแก้วอยู่นี่บ่ โอ้ หลายอยู่
บาท
ถึกอยู่นี่ มาเป็นบาท โอ้ พุดา แตกสวดๆเลย
พบแล้วพบแล้ว
ได้พกได้พก น่ะ พกบักใหญ่เลย
เขาได้ถ่ายได้หรอ
ถ่ายอยู่ค่ะ
ถ่ายไว้ขั้น
โอ้เต้นคือเก่า น่ะ ป๊าดโธ่ แล้วค่ะหมกบักใหญ่ โพกบักใหญ่ว่ามันหมกบักใหญ่ <laughs> เว้าก็บ่ถูก แตกสวดๆอีกแล้ว ได้หมกหนึ่งพอดี โอ้เป็นตาสะออนแรง ของใกล้สิจมน้ำแล้วของ <laughs> บักใหญ่เลย โดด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  โอ้ พกอีกตามระเบียบหมานขนาดมื้อนี้ ครึ้มครึ้มค่ะ แดดบ่ออกเลยมีแต่ฝน โดดบักใหญ่เลยพุ่น น้ำก็พัดโอ้ แล้วค่ะ ได้ ถึกดีอยู่นี่ เข้าป่าไปแล้วค่ะคุณ พุ่นน่ะขี้เหี้ยโอ้ยสะออน
โอ้ย บ่เคยเนาะ
<laughs>
ก็บ่ออกแล้ว
ลืมข้าวลืมข้าวเออนี่
พุ่นน่ะโอ้เต้นออกซะเนาะ โพดโพ
หาถุงมาใส่ไปหมดละ
เอาถุงค่ะเด็กถุงน่ะล่ะใส่ให้ลูกก็เลย
เนาะถุงนี้ก็ได้
โอ้ย
ใส่ให้น้องจัน
งามเนาะ
หมูยอมนี่นี่
เนาะ
ไม่
พุ่นน่ะสดแรง
เอาจับเครื่องไว้ด้วย หมูน้องอ้อมนี่นี่บ้านหน่อยพี่น้องเจ้าบ่เฮ้ย
โอ้ย อย่าเอาหลายเด้อค่ะคุณครู
ทำไมเป็นพี่น้องกันบ่ไปเราบ่ได้หันไปเรา
ได้ละ ตัวเป็นลูกผู้ใดล่ะ
<laughs> ลูกพ่อตู้น้อยค่ะ
โอ้ยแม่นคันลูกเบ้าน้อย
แม่นอยู่บ่
ไปขายกับตัวนี้เต้นมานี่
ลูกน้าเบ้าน้อยนั่น
ไปแล้วเต้นออกไปแล้ว
พ่อบ่
สดเนี่ยโอ้ยพอแล้วค่ะบักหลายหนึ่งขอบคุณหลายๆค่ะแม่ครู
แม่นเป็นลูกน้าเบ้าน้อย
โอ้หลายเติบอยู่หล่ะฮะ เลยไปให้คนตายเขาอยู่นี่บ่น้อวะ
<laughs> ได้ปลาแล้วค่ะ มาเฝ้าเพิ่นยกสะดุ้งได้ปลาไปหมกพร้อม <laughs> ไปแล้ว
พี่น้องบ้านนี้
กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ได้ปลาไปหมกพร้อม มานั่งเฝ้าแม่ครัวเพิ่น ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ คลิปนี้พาพี่น้องมายกสะดุ้งฝายค่ะ ของที่มาไอ้นี่ตรง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ